ทำไมนะคะ sea grape เนี่ยถึงได้ชื่อว่าเป็นอาหารคุณภาพนะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะแม่จ๋านะคะไปเจออาหารธรรมชาติมาชนิดหนึ่งค่ะที่มีประโยชน์กับสุขภาพมากๆเลยนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะเมนูนี้ให้กับเพื่อนๆค่ะใครที่อยากดูแลสุขภาพก็สามารถช่วยบำรุงสุขภาพของเพื่อนๆสาหร่ายพวงองุ่นค่ะ sea grape หรือว่า green caviar ค่ะแม่จ๋านะคะมีเคล็ดลับนะคะในการรับประทานสาหร่ายพวงองุ่นให้อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์กับสุขภาพนะคะทำไมนะคะ sea grape เนี่ยหรือว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยถึงได้ชื่อว่าเป็นอาหารคุณภาพนะคะจากข้อมูลของกรมประมงนะคะแจ้งว่า sea grape หรือว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างมากเลยค่ะมีโปรตีนนะคะมีคาร์โบไฮเดรตให้กากใยอาหารค่อนข้างเยอะด้วยนะคะมีแมกนีเซียมโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะที่ดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตสูงค่ะซึ่งแมกนีเซียมนี่นะคะจะช่วยลดความดันโลหิตได้ยังมีไอโอดีนนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนที่เกิดจากการขาดไอโอดีนสาหร่ายทะเลตัวนี้ก็จะดีสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วยนะคะมีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีเยอะอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องซีดนะคะขาดธาตุเหล็กสาหร่ายพวงองุ่นก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ดีกับสุขภาพค่ะยังมีวิตามิน อี กับวิตามิน ซี สูงด้วยนะคะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงหายป่วยนะคะ ชาวโอกินาวานะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยกให้สาหร่ายพวงองุ่นนี้นะคะเป็นอาหารแนะนำประจำท้องถิ่นเลยนะคะใครมาเยี่ยมที่โอกินาวาก็แนะนำว่าควรจะต้องได้ชิมสาหร่ายพวงองุ่นนะคะเพราะว่าดีต่อสุขภาพทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายป่วยได้เร็วค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะมาลองทำสาหร่ายพวงองุ่นรับประทานกันค่ะยี่ห้อของน้องขันติค่ะไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นโคลนแล้วก็ไม่มีเมือกนะคะถ้าสั่งมาแล้วนะคะยังไม่รับประทานเนี่ยสามารถแช่ไว้ในตู้เย็นได้นะคะได้ประมาณสี่สิบห้าวันนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยให้เอามาวางให้มันหายเย็นก่อนนะคะแล้วค่อยเอามาล้างน้ำเพราะถ้าเย็นจัดๆเนี่ยเราเอามาล้างเลยอาจจะทำให้สาหร่ายเนี่ยไม่พองตัวนะคะในนี้จะมีน้ำอยู่ด้วยอันนี้คือน้ำทะเลนะคะที่ใส่มาเพื่อเลี้ยงสาหร่ายนะคะ ก่อนที่จะล้างนะคะต้องเทน้ำเททิ้งให้หมดเลยนะคะ ล้างน้ำเปล่านะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ โดนน้ำแป๊บเดียวพองเลยค่ะ พองแล้วก็สดมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับในการรับประทานนะคะก็คือ ควรจะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มหรือว่ารับประทานเป็นเครื่องเคียงกับอาหารอื่นๆค่ะเช่นรับประทานกับส้มตำรับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่ารับประทานกับซูชินะคะอาจจะเอาไปโรยหน้าบริเวณส้มตำหรือว่าเอาไปโรยหน้าบริเวณซูชิใช้แทนไข่กุ้งหรือว่าไข่ปลาคาเวียร์ในซูชิก็ได้ค่ะแต่สำหรับใครที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียมนะคะก็ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้โซเดียมในเลือดสูงขึ้นได้นะคะในซองเขาก็จะมีอันนี้ให้มาด้วยนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแต่เคล็ดลับนะคะก็คือไม่ควรเอาไปคลุกกับน้ำจิ้มหรือว่าอาหารรสจัดจะทำให้ตัวของสาหร่ายเนี่ยเหี่ยวลงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกรอบนะคะ ตักน้ำจิ้มนะคะมาราด ปึ๊บอืม อืม กรอบมากๆเลยค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ เป็นอาหารทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็สามารถดัดแปลงให้เป็นอาหารหลายอย่างได้ด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย